สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม ของรายการแล้วนะครับในลำดับแรกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเราเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai กันก่อนนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในวันนี้นะครับต้องเฝ้าระวังจับตากันอย่างใกล้ชิดกันเลยเดียวนะครับเพราะว่าแทบทุกสถานีแทบทุกพื้นที่นะครับระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า อยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับนั่นหมายความว่าโดยภาพรวมของพื้นที่นั้นเป็นสีเหลืองและสีส้มเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเป็นสีส้มนะครับในหลายสถานีเลยนะครับเราขยับไปดูกันที่พื้นที่ภาคอีสานนะครับพื้นที่ภาคอีสานนั้นก็มีนะครับการขยับขึ้นของระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า เหมือนกันนะครับแต่ว่าในภาพรวมของพื้นที่นะครับยังคงอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศทุกจังหวัดนะครับเราขยับไปดูที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือโดยภาพรวมนะครับก็ขยับขึ้นเหมือนกันนะครับสำหรับระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า แต่นะครับทุกจังหวัดเลยนะครับยังอยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศนะครับเพียงแต่ว่าพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับก็คือพื้นที่ทางตอนใต้ของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับเพราะว่าโดยภาพรวมนั้นอยู่ในระดับปานกลางหรือเป็นสีเหลืองนะครับในขณะที่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นเกณฑ์แนวโน้มคุณภาพอากาศยังคงดีต่อเนื่องนะครับเรามาดูที่ปัจจัยทางด้านอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นอัตราการระบายอากาศค่อนข้างต่ำนะครับจะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับแต่พอตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับมกราคมเป็นต้นไปนะครับแนวโน้มจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับสืบเนื่องจากลมที่แรงขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยเรานั้นนะครับแนวโน้มของอัตราการระบายอากาศก็ต่ำคล้ายๆกับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับในขณะเดียวกันนะครับ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน อัตราการระบายอากาศยังคงต่ำต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องเฝ้าระวังจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับเรามาดูข้อมูลแหล่งกำเนิดกันบ้างนะครับวันนี้นะครับข้อมูลจุดฮอตสปอตนะหรือข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้านะครับโดยรวมแล้วนะครับทางประเทศอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก จุดนะครับสำหรับ สาม จังหวัดที่มีจุดความร้อนสะสมมากที่สุดนะครับจะได้แก่ลพบุรีนครราชสีมาและชลบุรีนะครับเรายังพบการเผาในพื้นที่นาข้าวและไร่อ้อยนะครับและเริ่มพบการเผาในพื้นที่ป่าแล้วด้วยนะครับสำหรับสถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันนะครับจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเรายังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าแนวโน้มนะครับที่จะเกิดนะครับการสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า สูงในหลายพื้นที่ยังคงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคมนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดเหมือนกันนะครับแต่เป็นอย่างนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ช่วงวันที่ เก้า วันที่ สิบ เหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เจ็ด วันล่วงหน้าของพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยยังคงดีต่อเนื่องนะครับ นั้นเหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ พอเราเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับ เข้าสู่ช่วงฤดูฝุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ เราจะขาดไปเลยไม่ได้นะครับ ในการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ลดการระบายฝุ่นนะครับ วิธีแรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จากภาคการจราจรนะครับ อย่าลืมจริงๆนะครับ มีเวลาว่างไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ของทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และวิธีที่สองนะครับ นั่นก็คือการลดการเผาในที่โล่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมได้เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ การเผานะครับ ข้อมูลจากจิสด้าการเผาเกิดขึ้นทุกวันจริงๆนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ อยากเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจริงๆเลยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารและสาระสำคัญดีๆจากแฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้รับทราบข่าวสารที่อัปเดตและทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับทุกกลุ่มวัยนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ